วันนี้ จะไปวิ่งสวนหลวง รเก้าอีกวันหนึ่งนะครับ เมื่อวานไปวิ่งมาแล้วแต่ไม่สำเร็จวิ่งได้แค่ห้ากิโลหกกิโล วันนี้จะไปเอาสิบกิโลให้ได้นะครับ ครับ วันนี้ก็จะมาวิ่งที่สวนหลวงอีกหนึ่งวัน เมื่อวาน ก็มาวิ่งไปแล้ว แต่ไม่สำเร็จ เมื่อวานวิ่งไปแค่หกกิโล วันนี้จะเอาสิบกิโลให้ได้ นะครับ โอเคพร้อมยัง วันนี้ยังไม่พร้อมเลยมาช้าแล้ว ตอนนี้เวลาหกโมงสี่สิบ แดดจะร้อนหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยว ขอเซตระบบก่อน โอเค โอเคเราไปวิ่งกันเลย วันนี้คนวิ่งเยอะจริงๆ วันนี้ จะไม่เอาแบบเมื่อวานนะครับ เมื่อวานวิ่งไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไป สุดท้ายวิ่งไม่ครบ วันนี้จะเอาแบบ วิ่งเสร็จก่อน แล้วค่อยมาถ่ายวิดีโอกัน นะครับ โอเค วิ่งต่อกัน โอ้ โอเค มาถึง วงเวียนกังหันลมแล้ว โอเค มาดูกังหันลมกัน วิ่งต่อกัน <laughs> ถนน ถึงเส้นรอบสระแล้วหน้าหอประชุม ตอนนี้ สองกิโลครึ่ง วิ่งต่อไปเออ พอวิ่งแบบนี้ก็ ยังไม่รู้สึกเหนื่อยเลย แต่ถ้าวิ่งแบบเมื่อวานที่ วิ่งไปหยุดเดินไปเหนื่อย โอเควิ่งกันต่อ ถึงทางตรงยาวแล้ว ตอนนี้ สี่กิโล ทางตรงตรงนี้น่าจะประมาณหนึ่งกิโล ไปถึงที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ก็ ห้ากิโลพอดี ไป วิ่งต่อ ถึงทางตรงสุดท้ายแล้ว ของรอบที่หนึ่ง ตอนนี้ สี่จุดแปด กิโล เหนื่อยใช้ได้เลย วิ่งกันต่อไป ใกล้ถึงแล้วถึงลานจอดรถแล้ว วิ่งไปจุดเริ่มต้น ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์โอเคตอนนี้ห้ากิโลสอง
รอบที่หนึ่งผ่าน ห้ากิโลสองร้อยเมตรไปกินน้ำก่อน ไปกิน แทนเกลือแร่ที่เกลือแร่ที่เสียไป วันนี้เป็นวันหยุด ใช่ ทุกวันเป็นวันทำงาน วันนี้ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราอีกคนนึง Nestle Pure Life พูดไปนั่นแหละเผื่อเขาจะ รับเป็นสปอนเซอร์ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเก็บตังค์โปรแกรมวิ่งผิดแล้ว โอเค วิ่งต่อ อีกห้ากิโล วงเวียนกังหันลม รอบที่สอง ตอนนี้มาถึงหอประชุมแล้วครับ รอบที่สอง เมื่อกี้ วิ่งวนรอบสระ คราวนี้ลองเข้าไปใน สวนพฤกษชาติ นะครับ ระยะทางไม่เท่ากันเป็นไง วิวสวยไหม อยากให้ทุกคนมาวิ่ง วิ่งไปชมวิวไป วิ่งอย่างนี้ เหนื่อยนิดนึง <laughs> แต่ได้สุขภาพ โอเค วิ่งต่อ วิ่งเข้าสวนนะครับ เราจะเจอ หอนาฬิกา สวนพฤกษศาสตร์เกาะสาม อะไรคือเกาะสาม เนาะ ในเป็นประเภทแบบ เกาะกลางถนนที่มีต้นไม้เยอะๆแต่ก็ร่มรื่นจริงๆ อ๋อ เอาเสื่อมาปูนะ เตรียมข้าวมากิน เอาเปลมาผูกใต้ต้นไม้ โอ้โห บรรยากาศสดชื่น <laughs> โอกาสหน้า โอกาสหน้า วิ่งต่อ นี่ อะไรเนี่ย <coughs> มีศาลาทรงไทยด้วย สวยงาม เห็นไหม <laughs> สวยไหม แจ่มจริงที่นี่ วิ่งไป ชมสวนไป <sighs> ตอนนี้ แปดจุดเจ็ด กิโล วิ่งต่อไป อีกกิโลกว่าๆก็ถึงเป้าหมายแล้ว วิ่งต่อ
เดี๋ยววน สวนอิตาลี หนึ่งรอบ นะครับ ตอนนี้ เก้าจุด สอง กิโล อีกแปดร้อยเมตร สวนอิตาลี ก็น่าจะพอ โอเค สวนอิตาลีเป็นยังไง <laughs> ไม่อยากถ่ายเดี๋ยวเหนื่อย <laughs> วิ่งต่อดีกว่า
ตอนนี้สิบกิโลแล้ว จะออกจากสวน แล้ว ขึ้นสะพานถึงที่จอดรถจบ วิ่งต่อ ครบรอบแล้ว เออ ครบสิบกิโล อ๋อ เฮ้ยถึงที่จอดมอเตอร์ไซค์แล้ว ถอดแว่น ไม่ ไม่อยากถอดหมวกเดี๋ยวหัวเถิก โอเคกินน้ำแป๊บ